สวัสดีครับ ผมปิติ31ครับ วันนี้นะครับผมมีโอกาสได้เช่าเหรียญ รุ่น3กลมใหญ่ หรือเรียกว่าเหรียญจิโกนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับ มี เป็นเหรียญประสบการณ์ของหลวงปู่โต๊ะเหรียญหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำเทคนิคการดูพระแท้แล้วก็การแยกบล็อกให้นะครับ ติดตามครับ ก่อนอื่นนะครับ แฟนเพจท่านใดนะครับ มีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายนะครับ ส่งรูปไปดูตาม ID ไลน์ด้านล่างนี้นะครับพี่พิมพ์ at sign ก่อนนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็เรียกเหรียญรุ่น3นะครับเหรียญรุ่น3เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยกลมใหญ่ อันนี้ก็เรียกกลมใหญ่นะครับ แล้วก็มีกลมกลางและกลมเล็ก เดี๋ยวไว้มารีวิวให้ดูนะครับ หรือไม่ก็ดูในช่อง YouTube มีทำไว้อยู่นะครับ นี่คือกลมใหญ่นะครับจำนวนสร้างของกลมใหญ่เนี่ย 2,512 องค์นะครับ ตามปีสร้างเลยคือปี 2012 นะครับ เหรียญรุ่น 3 นี้นะครับ ก็ การพิจารณานะครับ จะมีกัน2บล็อกแล้วกันนะเขาเรียกบล็อกแรกกับบล็อก2บล็อกแรกเนี่ยก็คือพระจะแทบจะไม่มีเนื้อแตกเลยนะครับ เนื้อเกินนะครับ แล้วก็ถ้าผมแยกง่ายๆคือไม่มีเส้นไนกี้ตรงนี้นะครับ ก็ตีเป็นบล็อกแรกนะครับ นะครับ อย่างเส้นนี้นะครับ ถ้าไม่มีเส้นนี้ผมก็ตีเป็นบล็อกแรกแล้วกันนะครับ แต่บางคนน่ะมีเส้นนี้แต่ไม่มีเนื้อเกินเลยเขาก็ตีบล็อกแรกก็ได้นะครับ แล้วแต่ นะครับ แต่อันนี้ของผมเป็นบล็อก2ตรงๆแล้วกันนะครับ โดยก็จะมีลักษณะบล็อก2เนี่ยจะมีแยก2แบบนะครับ บล็อกแรกก็มีแบบเดียวบล็อก2จะมี2แบบก็คือเขาเรียกว่าบล็อก2หลังแตก จะมีเส้นแตกตรงนี้ กับไม่มีอันนี้คือไม่มีนะครับ อันนี้คือหลังเหมือนบล็อกแรกนั่นแหละคือบล็อกแรกเนี่ย หลังจะไม่แตกแต่บล็อก2เนี่ยจะมีหลังแตกกับไม่แตก อันนี้คือหลังไม่แตกนะครับ วิธีการดูนะครับ ก็มีความคมลึกชัดนะครับ ดูกระไหล่นะครับ จะแห้งๆแบบนี้นะครับ ไม่สด แต่ถ้าเป็นเหรียญที่โกปี16อันนั้นจะเสริมนะครับ เสริมสร้าง 2,000 องค์นะครับ เสริมจากรุ่นนี้ในปี16นะครับ โดยในปี12กับ16เนี่ยจะเป็นเนื้อนวะกะไหล่ทองเหมือนกันนะครับ แต่ผิวกระไหล่จะต่างกันนะครับ ถ้าเป็นปี12เนี่ยผิวจะแห้งๆ นะครับ ดูการตะไบนะครับ ดูเส้นวงเดือนของพิมพ์นะครับ ข้างหลังที่จะเป็นยันดวงสุกิติมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับ การดูนี่นะครับ อันนี้ถือว่าสวยมากนะครับ จมูกตาปากโด่งนะครับ จะมีการรอยจาน3ที่นะครับ ที่ที่1นะครับ ที่ที่2นะครับ แล้วก็ที่ที่3นะครับ เห็นบล็อกแรกกับบล็อก2เนี่ยเสี้ยนจะเยอะมากเลยนะครับ เป็นแพรๆเลยนะครับ มาดูนะครับ เนี่ยเสี้ยนจะเยอะมากนะครับถ้าเป็นบล็อก3จากปี16เนี่ยเสี้ยนจะน้อยลงแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาให้เทคนิคกันต่อนะครับ เหรียญจิโกนะครับบล็อก1บล็อก2นะครับต้องบอกแฟนเพจก่อนนะครับ รอยจานทั้ง3จานเนี่ย บางคนอาจจะเข้าใจว่าหลวงปู่โต๊ะท่านจารนะครับจริงๆ3จานเนี่ยเป็นลูกศิษย์คนใกล้ชิดที่หลวงปู่โต๊ะได้มอบหมายให้จารให้นะครับเพราะท่านอายุเยอะแล้วนะครับแต่เหรียญของรุ่นเนี้ยที่เขาว่ามีรอยจารหลวงปู่โต๊ะที่แท้เขาเรียกว่าปักกดจานปักกดจานคือแทบจะมีทุกองค์ไปดูเลยครับเขาเรียกปักกดจานก็คือจะเป็นเยอะยือแบบนี้นะครับอย่างองค์นี้จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แทบไปดูเลยครับจะมีครับจะเป็นลักษณะนะครับก็คือเหล็กจานปักกดและท่านก็ท่องคาถาแล้วก็จานนี้นะครับงั้นแปลว่ามันจะเป็นตัวยืดนะครับเขาเรียกปักกดจานนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าหลวงปู่อายุเยอะแล้วนะครับถ้าท่านจานทั้ง3ตัว3คือท่านจานไม่ไหวแล้วนะครับ แต่อันนี้ผม จะให้ดูในเรื่องของการจานตรงนี้ก็เป็นลูกศิษย์คนใกล้ชิดที่รับมอบหมายว่าจานเดิมไม่เดิมดูยังไงไอจานเดิมไม่เดิมช่วยในการดูกระไหล่เดิมไม่เดิมได้คืออะไรไหมครับรอเขาก็พระเสร็จเรียบร้อยแล้วกระไหล่เสร็จแล้วเขาถึงมาจาน จะมีร่องการกินเนื้อนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ มีการกินเนื้อจากการขูดนะครับ โอเคแฟนเพจท่านใดมีเหรียญรุ่นนี้บอกได้เลยนะครับส่งรูปให้ดูได้นะครับรับเช่านะรับเช่าทุกรุ่นทุกพิมพ์อยู่แล้วนะครับ และรอยตัดนะครับของบล็อกแรกกับบล็อก2เนี่ยจะเป็นรอยตัดเป็นฟันเฟืองตะไบนะครับดูนะครับ เนี่ยเป็นฟันเฟืองแล้วแต่งตะไบนะครับ แต่ถ้าเป็นปี16นะครับจะเป็นรอยตัดธรรมชาตินะครับ เป็นรอยฟันเฟืองและตะไบนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ
ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านจะขายเข้ามาให้ชมก่อนได้นะครับ เข้าไปที่ไลน์นะครับ กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้วก็เข้ามาพิมพ์ ID Line นะครับ ให้พิมพ์คำว่า at ก่อนนะครับ @piti แล้วก็31นะครับ แล้วก็กดค้นหาครับ โอเคครับ หลวงปู่โต๊ะปิติ31นะครับ เพิ่มเพื่อนได้เลยครับ กดแชทได้เลย